แกเคยเป็นปะบางทีแกอะ แบบคิดถึงคนหนึ่งอะที่แกชอบอะ ยังไงอะ ก็แบบ อย่างตอนที่ชอบหมอเนี่ยเราก็คิดถึงแต่หมอเว้ยแต่ตอนเนี้ยเราชอบคนอื่นเรามีคนที่เราแบบ ชอบอยู่ในใจอะเราก็จะคิดถึงเขาเว้ย แน่นอนอยู่แล้วเรามันไม่ได้เจอกันทุกวันหรอก เราก็จะคิดถึงเขาอยู่ในใจแบบเอ้ยเราชอบเขานะชอบเขานะ เราก็ดูด้วยเอ้ยเขาก็พอชอบเรานะแต่ว่า เข้าใจเขาว่ามันสถานการณ์แบบ puppy love ป่ะ มันก็คุยคุยกันอยู่อะ คุยคุยกันอยู่แบบมันยังไม่จริง เออมันยังไม่ถึงขนาดแฟนนะแต่ก็แบบรู้แหละว่าชอบกันอะ ฉันก็รู้แหละว่าเขาชอบฉันแต่แบบเข้าใจเพราะวัยรุ่นอะคนมันเล่นตัวอะ ยังไงอะเอาง่ายๆคือเขียวจะ30ใช่ป่ะเขียวไปจีบเด็ก20อะ โอ้โหนี่มึงจีบเด็กเหรอเออมันก็เล่นตัวนะ เด็กมันก็เล่นตัวอย่างนั้นอะเออ เด็กมันก็แบบ อย่าว่าแต่เด็กเล่นตัวกูก็เล่นตัวเหมือนกัน <laughs> puppy puppy